ทุกคนอันนี้ก็คือเรามาจ๊อดแฟร์กับพี่ที่ออฟฟิศเว้ย แล้วนี่คือสิ่งที่เราสั่ง แล้วก็ทำกันไป มียำแซลมอน ยำปลาหมึก ยำปูทะเล ยำหอยนางรม ยำข้าวโพด แล้วก็เฟรนช์ฟรายไก่ทอด กินเสร็จก็มาตามด้วยนี่เลย ของหวาน เขาเรียกอะไรนะ บิงซู แล้วก็ดูที่เขาทำ เธอไอคือเกล็ดน้ำแข็งคือเขาแบบน่ารักมาก อันนี้คือแอบถ่ายออเดอร์ของคนที่อยู่ก่อนหน้า นั่นแหละ ของเขานี้ดูน่าอร่อย ส่วนเนี้ยจะเป็นของเรา อันเนี้ยเป็นของเราจริงๆแล้ว เราไปกับเพื่อนที่ออฟฟิศ3คนด้วย แล้วก็นั่นแหละจ้ะ เสียไปคนละ น่าจะไม่ต่ำกว่า300แต่ว่ามันก็คุ้มอะ คุ้มเรา จนสุดท้ายพี่เขาก็บอกว่า เออ รอบหน้าไปแดกบุฟเฟ่กันเถอะ แบบเนี้ยไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มคนอื่นเขา คุ้มเรานี่แหละ นี่แล้วก็ได้แล้ว บิงซูสตรอเบอรี่ ร้านนี้คือแบบตกแต่งแบบไม่จกตา ถือกินไปด้วยก็ได้เลย แต่ว่าตอนเนี้ยคือเราอยากถ่ายแบบมุมสวยๆไง แต่ก็แบบว่า เออ มันกินยำมา มันอร่อยเกิน แล้วมันมาเจอของหวานอะ มันฟินเว้ยแก ต้องไป ไปเลย